เดอร์มาลิงเปิดตัวเป็นผู้แทนจำหน่าย HUTOX โบท็อกแบรนด์ดังจากเกาหลีแต่เพียงผู้เดียวในไทย บริษัทเดอร์มาลิงจำกัดผู้แทนจำหน่ายสินค้าเวชสำอางและกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่หลากหลาย ด้วยคอนเซปต์นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายโบท็อกจากเกาหลี ภายใต้แบรนด์ HUTOX INJ อย่างเป็นทางการ เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โดยงานจัดขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ณ โซโฮเฮาส์แบงคอก ซอยสุขุมวิท 31 นอกจากจะเป็นงานเปิดตัวสินค้าของ HUTOX แล้ว ยังมีงานเสวนาของแพทย์ด้านผิวหนังและความงาม มาร่วมเสวนาเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้า และใช้โบท็อกถึง 3 ท่านด้วยกัน รวมไปถึงกิจกรรมบันเทิงต่างๆ ภายในงานด้วยค่ะ
ครับผมผมพิมชาพัฒน์นะครับพิมชาพัฒน์พืชไพบูลย์นะครับผม CEO บริษัทเดอร์มาลิงค์นะครับ
ครับผมธีทวัฒน์แร่จันทร์นะครับชื่อเล่นชื่อเบิร์ดครับ
เห็นว่าการได้รับ สิทธิเป็นผู้แทนจำหน่าย HUTOX แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอันนี้เป็นข้อดียังไงของทางบริษัทเราบ้างอะคะ
ครับ ได้ครับก็ต้องบอกว่า จริงๆ โบท็อกเนี่ยจริงๆมันก็มีหลากหลายแบรนด์ในเมืองไทยใช่ไหมครับที่เราตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้ HUTOX เนี่ยเพราะว่าด้วย ความบริสุทธิ์ของมันเนี่ยนะครับบริสุทธิ์ถึง 99.8% ซึ่งความหมายก็คือว่าถ้าบริสุทธิ์สูงเนี่ยโอกาสที่คนไข้หรือผู้ที่รับบริการเนี่ยจะดื้อยาเนี่ยโอกาสก็จะต่ำนะครับแล้วก็ผลในการเห็นผลมันก็จะระยะยาวขึ้นนะครับดังนั้นก็คือเป็นข้อดีของผู้บริโภคนะครับที่จะได้ใช้ของดีแล้วก็ราคาที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายนะครับซึ่งตรงนี้สามารถทุกคนสามารถจะรับบริการได้โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของราคาครับ
การที่เป็นน้องใหม่เข้ามานะคะในเรื่องของโบท็อกซ์จริงๆก็มีหลายแบรนด์เลยในตลาดตรงนี้เราต้องทำการตลาดหนักกว่าแบรนด์อื่นอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อืม
ครับก็ในเรื่องของการตลาดนะครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโบท็อกเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่
ได้ครับ
นะครับไม่ได้เป็นเรื่องใหม่คือจริงๆเนี่ยโบท็อกเนี่ยที่สาวๆชอบไปฉีดกันที่คลินิกอะนะครับ ก็คือรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า มันเป็นอะไรนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของให้หน้าเรียวนะครับผมแล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กขึ้นนะครับผมโอเคก็
ใช่
ทีนี้เนี่ย
การตลาด
ในการทำตลาดนะครับผมก็คือเราเนี่ยปกติบริษัทเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำตลาดที่
อืม
ส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยนะครับผมให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ว่านะครับว่า HUTOX เนี่ยมีความบริสุทธิ์ยังไง
อืม
นะครับผมแล้วก็ฉีดแล้วปุ๊บเนี่ยคือเห็นผลเร็วนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนไทยนะครับวัยรุ่น
ยุคสมัยใหม่ที่ความเร่งรีบเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือคุณอ้วนจะขยายความว่าก็คือเราไม่ใช่แค่ทำตลาดกับ หมอผู้ฉีดโดยตรงอย่างเดียวแล้วคือเราทำตลาดถึงผู้บริโภคซึ่งเป็น end user ด้วย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งในหลักการของอันนี้เขาเรียกว่า business to business บางทีหมอ อาจจะเอ๊ะสินค้ายังไม่ดังเนี่ยครับเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะมีลูกค้ามันหรือเปล่าแต่เราที่เป็นผู้นำเข้าเราก็ทำการตลาดเนี่ยเราจะต้องสื่อสารไปถึงผู้บริโภค
ครับ
end user ด้วยว่า แบรนด์นี้มันดียังไงมีข้อดียังไงฉีดแล้วมันแตกต่างจากท้องตลาดยังไงหมอที่เลือกซื้อเลือกใช้แบรนด์นี้เขาก็จะมั่นใจว่ามีผู้บริโภคที่ต้องการจะใช้แบรนด์เราจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ในเรื่องของ การเลือกล่ะคะหลายๆคนอาจจะเลือกด้วยความที่แบบบางที่ราคาถูกจากโปรโมชั่นถูกแต่จริงๆแล้วการเลือกโบท็อกซ์ให้ปลอดภัยเราต้องเลือกจากอะไร
อ่า โอเคครับคือการเลือกโบท็อกให้ปลอดภัยนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือจะต้องเลือกคลินิกหรือสถานพยาบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่มี
ก่อนอันดับหนึ่งอันดับแรก
ใช่ครับอันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับที่2เนี่ยก็คือว่าในเรื่องของจรรยาบรรณแพทย์นะครับเราก็ต้องดูว่าคุณหมอเนี่ยที่เราไปรับบริการเนี่ยคือมีจรรยาบรรณแพทย์หรือเปล่านะครับผมแล้วก็คือข้อที่3นะครับก็คือในการเลือกการใช้โบท็อกซ์เนาะเพราะว่าโบท็อกซ์จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของโบท็อกซ์หรือว่า
อืม
botulinum toxin นะครับผม ก็คือจะอยู่ในเรื่องของการเก็บรักษาด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือจะต้องอยู่ในจรรยาบรรณของเวชกรรมคลินิกด้วยนะครับก็คือการเก็บรักษานี่ก็ต้องถูกต้องด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะครับการเลือกโบท็อกนะครับผมก็คือเราจะต้องดูในเรื่องของความเชี่ยวชาญของคุณหมอเป็นหลักด้วย
อืม
นะครับอืม
ใช่ครับ
อย่างหลายๆคนเลือกฉีด
ครับ
HUTOX ในอนาคตตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็สามารถตรวจสอบ ทางแพทย์แล้วก็คลินิกที่ใช้ตัว HUTOX ยังไงได้บ้างคะ
ได้คือของเราก็จะมีระบบการสแกน
ครับ
นะครับว่า ตัวโบท็อกที่อยู่ที่คลินิกเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนที่ส่งตรงมาจากเกาหลีนำเข้าถูกต้องมีทะเบียนมีอย.เพราะว่า ผู้บริโภคสามารถจะเช็คสแกนได้จากข้างขวดนะครับว่าตรงนี้เป็นของแท้ถูกต้องจากบริษัทตรงนี้ก็ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าเป็นยาแท้นะครับไม่ใช่ยาที่ อาจจะนำเข้าไม่ถูกต้องหรือไม่ได้มาตรฐานตรงนี้คือความมั่นใจที่ผู้บริโภคมั่นใจนะครับ
ไม่ได้มาตรฐาน ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือหนึ่ง
อืม
ครับ
อนาคตต่อไปของเดอร์มาลิงค์จะเป็นยังไงต่อไปคะในเรื่องของการนำเข้าความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ อนาคตใช่ไหมครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเปิดมา15ปีแล้วนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความต้องการที่คือเขาเรียกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็คือหัวใจสำคัญของบริษัทเดอร์มาลิงเรานะครับผมคือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการนำเข้าหรือการเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากทั่วโลกนะครับผมมานำส่งให้กับคุณหมอในคลินิกทั่วประเทศหรือการนำส่งสินค้าดีๆพวกนี้นะครับผมให้กับผู้บริโภคต่อไป
อืม ใช่ ใช่ ใช่
นะครับหัวใจสำคัญของเราเนี่ยอนาคตของเราเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะพยายามเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้นะครับทุกคนนะครับ
แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งเปิดตัว
มีผิวที่สวย นะ ครับ
meso filler ที่เป็น Intimate Area ฉีดเฉพาะจุดของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ใช่ใช่ซึ่งเราเป็นแบรนด์เดียวครับผม
ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวที่ผ่านอย.ในเมืองไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างปีนี้ก็เปิดตัวใหม่ HUTOX ซึ่งเป็นแบรนด์โบท็อกเกาหลีที่ Purify หรือบริสุทธิ์ที่สุดในแบรนด์เกาหลีทั้งหมด จะเห็นว่าเวลาเราเลือกสรรสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ ต้องเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ต้องมีคุณภาพดีนะครับดังนั้นนี่คือหัวใจของบริษัทเรา
ใช่
ดังนั้นอนาคตก็จะมีสินค้าที่ดีๆ อีกแต่อันนี้ขออุบไว้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> ครับนะครับโอเคครับ
นะครับ ครับ
โอเคสุดท้ายนี้อยากให้ฝากหน่อยค่ะ HUTOX สู่อ้อมอกอ้อมใจผู้บริโภคค่ะ
ได้ครับ
ครับผมก็คือHUTOX นะครับก็มาแล้วนะครับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งการขออย.ของเราเนี่ยเราขอกันมานานถึง5ปี
ใช่
นะครับแล้วก็ อยากจะฝากนะครับผมว่าการเลือกการฉีดโบท็อกซ์นะครับผมก็ต้องเลือกอย่างที่บอกไปก็คือรู้ว่า
จริงๆต้องเลือกถึงบริษัทที่ผลิตเลยด้วยซ้ำ
เลือก ใช่ใช่ครับ
จริงๆ HUTOX เนี่ย เกิดจากบริษัทฮูออนไบโอฟาร์มาซึ่ง ก่อตั้งกิจการมาแล้ว60ปีนะครับมีโรงงานอยู่ที่อเมริกาด้วยซึ่ง
ใช่ครับ
เป็นบริษัท ยาที่ยักษ์ใหญ่1 ใน 5ของเกาหลีดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของยาจากบริษัทนี้เนี่ยมาตรฐานระดับสากลนะครับ
ครับ
แล้วก็เชื้อ
อืม
toxin ที่ใช้ใน HUTOX S R HU 014เนี่ยเป็นเชื้อที่ทาง ฮูออนเนี่ยผลิตและก็วิจัยพัฒนาเองดังนั้นเลยมั่นใจได้ว่าตัว
อืม
toxin หรือตัว HUTOX ที่ฉีดเนี่ยมีคุณภาพ 100% แน่นอน
ใช่ใช่ครับแล้วก็อยากจะฝากนะครับผมกับการที่ใช้บริการฉีดโบท็อกซ์เนาะก็คือก็อยากจะให้ผู้บริโภคทุกท่านนะครับฉีดกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เลือกคลินิกที่มีความเชี่ยวชาญมีเลือกคลินิกที่เขาเรียกว่าอะไรนะเลือกคลินิกที่
มีมาตรฐาน
มีมาตรฐานที่ดีนะครับผมเพราะว่าคือใบหน้าเราเนี่ยเวลาฉีดอะไรเข้าไปที่ผิวหน้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดี
ไปได้เนียวถูกไหมเรา
ใช่ใช่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับใบหน้าเราด้วยนะครับผมซึ่งก็ฝาก
ใช่
HUTOX ไว้ด้วยนะครับ